สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ที่มายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมเพิ่งตีไปครับ <laughs> ก็ใช้ทีมนี้นี่แหละ เออ ใช้ทีมนี้ใช้สูตรเดียวกันกับไออันนี้อันที่แล้วเลยครับ ตีไปเป็นชั่วโมงเลย เออ นั่นแหละครับผม ก็นั่นแหละ ได้ขวานมาแล้วครับ เออ แล้วผมแบบว่า ทำไมเป็นขวานวะ โอ้โห ผมแบบ เฮ้ย เดี๋ยว คือ อ้าว ไม่ไปล่ะ เคลียร์ วะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ไป อ้าว เออ ใช่ ผมก็ ไปแก้อันนี้ได้มานะ เออ ไปแก้อะไรก็ไม่รู้แหละ ทำให้อันนี้โผล่มาได้ครับผม อืม ไปแก้ไขปริศนาอะไรมาก็ไม่รู้ อือฮึ Using the spirit power of earth when must be itself be quite difficult to do อ๋อ นี่คือการคุยเรื่องการใช้เวทมนต์เนาะ ทำไมหูฟังด้านขวาผมถึงไม่มีเสียงนะ เอ้ย ด้านซ้ายถึงไม่มีเสียงนะเนี่ย อือฮึ From another world they all have a useful limit their strength. Uh-huh. Now that some power of the water, but under your mm, mm, and I will will to the power of the spirit. Uh, so easy, but I would be pretty difficult. อ่า นี่คือแค่ ก็คือน้องบอกนะว่ามีมีของเพื่อนมาช่วยเนาะ เออ ในการเดินทางแล้วก็การใช้เวทมนต์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อือฮึ มันเกิดอะไรขึ้นกับหูซ้าย อุ๊ย หลุดเลย โอ้ อืม อืมฮึ โอเค ได้แล้ว ก็นั่นแหละครับผม คุยกัน จิปาถะครับ อืม ผมก็ไม่รู้ว่า เมื่อก่อนไปนั่งแปลได้ยังไง อ๋อ อันนี้ โอเค เล่นจบไปแล้วเนาะ รู้สึกถ้าเกิดจะไม่ผิด อ่า ต้องกดอันนี้มั้ง ไม่อยู่ อ่า โอเค ต้องมาเล่นฝั่งนี้ก่อนเนาะไปอ่า นี่ไง อืมหืมแล้วมันก็ไม่วาร์ปมาตรงนี้ให้ผมเนาะ อืม เซ็งมากได้ขวานมา แต่สิ่งที่ผมตัวที่ผมอยากได้คือดาบเว้ยดาบอะดาบ ดาบทั้งทีมเลยผมอะโอ้ย ดาบกับคาถาโหอ่าฮะ For one but this uh snake skull in in the north earth อ่าฮะ and this ruby over there อะไรเนี่ย ก็คือต้องเอากะโหลกของงูมาไว้ทางตะวันทางทิศเหนือ ตะวัน มันตะวันออกหรือว่าตะวันตกวะเนี่ยเฉียงเหนือ เออนั่นแหละสักอันหนึ่งครับผม อืม แล้วก็เอาเพชรมาไว้ตรงนี้ รูบี้เนี่ยอืมเยี่ยมเส้นก็เยี่ยมยอดแล้วครับ perfect แล้วอ่าฮะ can't believe it finally the door to the north world north north world ฮะ open เดี๋ยวก่อนนี่คือน้อง เดี๋ยวก่อน นี่กำลังเล่นหนังอยู่หรือเปล่าเนี่ย น้องบอกนี่คือน้องกำลังจะเปิดประตูสู่ เออเนี่ย โลกในนิยายของน้องเขาอะโอ้โห อืม เนี่ย โลกแห่งเงา Reveal the world of shadow เปิดจงเปิดประตูสู่โลกแห่งเงาซะเถิด ประมาณว่าประตูแห่งโลกแห่งเงาจงปรากฏต่อหน้าข้าทำนองนั้นนะนะ เออ I thought would had it for sure เดี๋ยวก่อนน้อง น้องบอกเอ้ย ฉันนึกว่าครั้งนี้จะได้แล้วซะอีกนะเนี่ย แต่คือเดี๋ยวก่อน คือไอ้นี่มันมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เหรอ มันเป็นเรื่องที่น้องเขาแต่งขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ ก็คือแบบได้มาจาก เอ่อนิทานเด็กหลอกเด็ก ใช่ไหมอะไรอะเนี่ย เอมี่ ใช่ไหมซูเซตชื่อเอมี่ป่าวะถ้าเกิดจำไม่ผิด เฮ้ย ไม่ใช่จำผิดคน ไอ้นี่ เออ ไอ้นี่ เออเออชื่ออะไรนะฟิโชฟิโชในเออเกนเกนชิน ชื่อชื่อเอมี่ แต่เดี๋ยวก่อนซูเซตเดี๋ยวก่อนซูเซตจริงๆ ชื่อซูเซตนี่ไม่ใช่ เออ ผมลืม <laughs> ก็ช่างมันครับ กลับมานี่ดีกว่าเนาะ แล้ว I guess this mean the world uh not ready to be อ่าเหรอ ก็คือประมาณว่าโลกใบนี้ยังไม่พร้อมกับการที่ประตูใบนี้จะเปิดขึ้นครับ เฮ้ย เฮ้ย เอารูหนอน เอาเฮ้ย โอ้โห น่ารักจิ๊ดๆแต่หน้าคุ้นๆนะเนี่ย หน้าคุ้นมากเลย กับหนูน้อยหมวกแดงเนี่ย เออ นิโค เออ เออ ก็คือถามสารทุกข์สุขดิบเนาะ ไม่เป็นไรครับผม แต่เราอยู่ไหนกันแล้วนี่ แบบว่าวาร์ปมาได้พอเหมาะพอเจาะมากเลยนะ เกือบตกเลยเนี่ย อีกนิดเดียวก็ตกแล้วอ่ะ เออ no clue นี่มันซินครับผม คือที่นี่มันยังไงกันเนี่ย แบบไม่คุ้นตาเลยนะ เออเฮ้อเออ เธอคนนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นิโคล่า อะไรโนเวอะไรโนเวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ไอ้ซัมเดี๋ยวก่อนนี่ฉันเรียกพวกเธอมาเหรอเนี่ย จากโลกแห่งความมืดเนี่ยนะ ในที่สุดมันก็เป็นไปได้แล้วสินะเนี่ย เออ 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 อะไรเออเรียบร้อยเลย เอลโดก็โผล่มาอีกคนหนึ่งครับ เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงจัดจัดเออ อ้าวเอลโดเองเหรอแหละอะไร อะไรซูเซตเฮ้ย อืม so he sent me to Route ninety-nine in this time อะฮะ What's uh, what in the world could be going on here ครับผมก็คือไอ้หมอนั่นชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้เนาะเออมันส่งเอลโดมาที่เอ่อ Route เก้าสิบเก้า ครับผม อืม เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย All I know is that uh, you were interrupting my เอาเหรอก็คือสรุปก็คือกำลังทั้งสามคนกำลังคุยกันอยู่ครับผม ก็คือซูเซตก็กำลังเพ้อเจ้อไปของเธอ แล้วไปตามแบบของเธอ แล้วเอลโดก็โผล่มาขัดจังหวะเธอครับ อืม Let me guess this one from the ครับ ต้อง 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 guess ด้วยเหรอเนี่ย นี่มันเป็น plot hole หรือไงเนี่ย นี่มันเป็น plot hole หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใครเล่นมาเนี่ยจะรู้เนาะว่า ไอเนี่ยเอ่อเรื่องวุ่นๆของสองพี่น้องเอ่ออันเนี้ย ยอดมนุษย์อ่ะ ที่ผมไลฟ์ไปแปลไปยาวเหยียดฟ้า เออ นั่นแหละ จะรู้นะว่าซูเซตเนี่ย ได้ ไอเดียเกี่ยวกับ โลกอีกโลกหนึ่งมาจากนิทานเนอะเออ ก็นั่นแหละ ก็คือซูเซตอะโตมาเหมือนโตมาพร้อมอิซึกะ กับเอ่อโคริโอนะเออ อยู่ในแลบของ เค เอ็ม เอส ด้วยกัน เออ ก็แบบอะไรเนี่ย งงมากครับ โคตรงงเลยเนี่ย อะไรเนี่ย อืม แต่ก็นั่นแหละ น้องเขาบอก เออ แสดงว่าฉันไม่ได้เรียกสองคนนี้มาสินะ อืม สองคนนี้เป็นเพื่อนของของนายใช่ไหมเอลโดราโด เออ คือฉันไม่รู้จักสองคนเนี่ย คือออกโทพาสอะผมมีนิโคล่าแล้วอะแต่ว่าไอคนทางซ้ายอะรู้สึกว่าผมยังไม่มีนะ ขอได้ไหมอะ เดี๋ยวก่อนนิวลัน โอ้ย so maybe they did get summoned from ครับผมซูเซตบอกว่าอ้าวแสดงว่าสองคนนี้ถูกถูกฉันเรียกมาจากโลกอีกโลกหนึ่งจริงปะเนี่ย ประมาณนั้น เออ Another World คืออะไรอ่ะคือ I have never heard ครับผมไม่เคยได้ยินเรื่อง ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับ Another World มาก่อนเลย Another World คืออะไรอ่ะ อือหือ I think someone in is a little confused ฉันฉันว่ามีคนบางคนกำลังมึนๆอยู่นะ อือหือ บอกหน่อยได้ไหมว่าที่นี่มันที่ไหน อืม It's quite a change of scenery compared to Fresh Friesland เหรอ ก็คือครับ นิโคล่าบอกว่าแบบจากที่ที่เธอมาเนี่ย ตรงนี้มัน คนละโลกกันเลยนะ เออ อือฮึ well you just ครับผมนี่ก็บอกนะว่าเราอยู่ที่เอลไซออนเนาะที่ถนน Route หกสิบหก นะครับผม อืม ผมจงใจพูด Route หกสิบหกนะเนี่ย อืม Never heard of it ครับผมมึนงงสงสัยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย นี่ยังอยู่ในโลกของ Octopath อยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ Octoria ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่เมืองของในโลกของน้องด้วย เดี๋ยวก่อน บ้าแล้ว เพอเจอไปไกลแล้วผมเมื่อกี้ผมแปลผิด ก็คือ โซเซตเพอเจอไปว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นั่นเป็นเมืองของอนา Another World หรือเปล่านึกเพอเจอมาครับ ไปไกลแล้ว อืม Well, seeing as I never heard of it, I'm going ก็ ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับ Another World มาก่อนอ่ะ เพราะฉะนั้นฉันขอปฏิเสธก็แล้วกันนะ เออ เป็นคำเป็นทางเลือกที่ถูกต้องมากครับ เออ เออ ครับ คอตกเลย แต่คอตกทำไมก็รู้อยู่แล้วเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา เออ อืม อ่าฮะ I have heard of Australia เดี๋ยวก่อน คือออสเตรเลียนี่มันเราเราอยู่กับอีกสองกลุ่มมาเราน่าจะรู้จักออสเตรเลียแล้วป่ะ ก็คือแบบประมาณว่าสามยุคนี้มันไม่เชื่อมต่อกันเลยครับเอลโดที่เข้ามาในสามยุคนี้นี่คือไม่มีความรู้ของอีกสองยุคมาก่อนเลยนะ อืมอ่าฮะ ครับ สรุปก็คือทั้งสองคนไม่รู้ ทั้งสองฝ่ายนี่คือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาจากไหน แล้วกำลังพูดถึงอะไรกันอยู่ เออ สรุปแล้ว นี่มันยังไงกันแน่ อือหือ แล้วพวกเราอยู่ไหนกันเนี่ย พวกนายสองคนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าอ่ะ Sure so ครับผม second home ครับ พูดมาได้นะ แบบแบบเพอร์เจอร์ไปไกลมากครับ ซูเซตบอกว่าเอลไซออนเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของเธอเลยแหละ แต่เธอโตมาในเขตเอลไซออนนะ อืมอ่าบะบะก็ถึงแม้ฉันจะไม่ได้มาจากโลกใบนี้อะนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ เอ่อ ต้องพูดยังไงดี ฉันอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้า พูดยังไงดี ฉันคุ้นที่นี่อ่ะ ฉันกับฉันคุ้นกับที่นี่มาก เออ ถึงแม้จะไม่ได้มาจากที่นี่ก็ตาม อืม Do you two mind showing us around a little ครับผม ขอให้เราสองคนเป็นไกด์ให้ครับ อืมเออก็ถ้าเกิดได้เราสองคนช่วยนำทางแล้วก็เธออาจจะรู้ก็ได้ว่าอยู่ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ไหนอะไรทำนองเนี่ยนะเออ อือฮึ There there also a chance our companion อ๋อแล้วก็มีเหตุแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เจอเพื่อนด้วยนะ เออ ต้องหาเพื่อนด้วย แน่นอนครับ เอลโดตอบตกลงแน่นอนอยู่แล้ว ทันควันแบบไม่ต้องคิดกันเลยครับ เออซูเซตก็เอากับเขาด้วยครับ อืมอ่าฮะอ่าอ่าฮะ ก็จะแนะนำนัวจะแนะนำตัวกันครับ ถ้าเกิดถามผมนะว่าผมจะช่วยหรือเปล่า ผมบอกช่วยแน่นอนอยู่แล้ว ดูความน่ารักของทั้งสองคนสิ โอ้โห ไม่ต้องบอกก็ขอ ไม่ต้องบอกก็จะช่วยอยู่แล้วอ่ะเออ ประมาณนั้นแหละ เออ ไม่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 ค่อยหน้าหม้อเลย เออ กลับมานี่กลับมานี่ครับ น้องเป็นแดนเซอร์ครับผม อืม ชื่อทิเทียวทิทิ อือฮึ I got around from town to town performing by ran into the my friend here and we've been traveling together ever since. ก็น้องก็เป็นนักเต้น แล้วก็เดินทางไปเมืองสู่เมืองเนาะไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะ เดินทางไปเดินทางมาก็เจอนิโคล่าครับ แล้วก็เดินทางร่วมกันครับ อืม อืม อ่าฮะนิโคล่าครับผม Traveler in search of the legendary red hat เดี๋ยวก่อน legendary red hat คืออยากหาหนูน้อยหมวกแดงที่แท้จริงครับผมประมาณนั้นนะ แต่แต่ไอที่ใส่อยู่นี่มัน อืมนะอ่า I can tell you all about him. Him เหรอ เดี๋ยวก่อนไอ้ red hat เนี่ย เป็นผู้ชายเหรอ คือหมวกเป็นเป็นผู้ชายหรือกำลังหาผู้ชายที่ใส่หมวกแดงอยู่ แล้วเป็นแล้วเขาไอ้คนนั้นเป็นตำนานทำนองนั้นหรือเปล่าเออ but perhaps you could tell us the name ครับผมก็นั่นแหละนะ แนะนำตัวกันแล้วเนาะเออทั้งสองคนก็ช่วยแนะนำตัวตัวเองบ้างสิเออ อืมเอลโดราเอลโดราโดแหละ เป็นนักดาบครับ เป็นเกนชิน สมุไรพเนจร อืม ครับ รู้สึกว่าเกนชินสมุไรพเนจรเนี่ยจะมีอยู่สามภาคมั้งสามซีซั่น แล้วรู้สึกว่าไอ้ที่ดังๆในเมืองไทยนี่จะเป็นซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองซีซั่นสามนี่เพอร์เจอร์อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ทำนองนั้นนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอะนะเออดูไม่จบครับ ดูวับวับแวมแวมตอนเด็กๆ อืม แล้วผมก็ออกนอกเรื่องกลับมานี่ and I am the princess ครับซูเซตครับ อืม interesting title ครับ เออ อืมฮึก็น้องบอกแหมน่าสนใจเนาะอืม คงจะสนุกแน่นอนได้เดินทางร่วมกันอะไรประมาณนี้เออได้ฟังเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะเออโอ้โห ถ้าเกิดฟังเรื่องราวของซูเซตอะไม่เท่าไหร่หรอกแป๊บเดียวก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดฟังเรื่องราวของเอลโดนี่ดิ โอ้โห มีเวลาพอไหมเนี่ย You leave me no choice นะครับผม ครับผมก็นั่นแหละซูเซตพอได้ พอ พอโดนไม้ยอ เอ้ย โดนลูกยอหน่อยก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ติดกลับไปแล้ว อือฮึไปไปเอลไซออนกันก่อนนะ เอ้ย <laughs> เยี่ยมยอด ขอบใจ ไม่ใช่ว่านิโคล่าไม่น่ารักนะ แต่พอดีว่าผมมีแล้วใน Octopath Traveler ภาค ภาคอันนี้ผมขอ ที่ที่ ที่ที่ and so that a pretty ครับผมก็เรียบร้อยครับ โชว์เอลไซออนให้ดูหมดแล้วนะ อืม ครับผมคือก็ตอนนี้เราเราเป็นเส้นเรามีเส้นใหญ่แล้วอะเนาะคือถ้าเกิดใครจำได้ตอนที่เราเข้าเอลไซออนมาแรกๆนี่โอ้โหปัญหาเลย เรื่องไอดีอ่ะโอ้โหปัญหาใหญ่เลย แต่ตอนนี้เราเป็นเรามีเส้นใหญ่แล้วอะเนาะเออโทรกลิ้งเดียว โอ้โห Prime Minister ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐมนตรี ผู้ดูแลผู้ดูแล อนุมัติให้หน่อย แล้วก็ได้เลย อืมทำนองนั้น Uh, that was so much fun นะครับ That was something new living around ครับผมก็นั่นแหละ น้องบอกว่าสนุกมากครับ พอใจกับการประชนภัยมากครับ อืม อืมอ่าฮะ Was standing let me to go back there someday เอาโอ้เลยพาไปร้านขนม เอ่อ นั่นแหละ พาไปละพาเดี๋ยวก่อนทำไมถึงมีเสียงล่ะเดี๋ยวก่อนทำไมถึงมีเสียงพูดล่ะอ่าฮะ ก็ประมาณว่าซูเซตแบบชอบ ไอ้ร้านนั้นมากอะร้านเค้กแล้วคราวนี้ไม่มีเสียงพูดอะไรวะ โอ้โห ผมแบบเพิ่มเสียงไปเพื่ออะไรเนี่ยอ่าฮะ out of this world ฮะ this is figure out the อะไรล่ะเนี่ยอืม anything about this place because Suzette put it อ่าฮะ as Suzette put in we were from out of the world out of this world อ่าครับ อืม ก็นั่นแหละนะ มันก็ relevant นะเนาะเพราะมาจากต่างโลก เออ อืม อ่าเนี่ยว่า uh, so much in the terms of the company เลอคือเดินเดินมาเนี่ยหาเพื่อนไม่เจอเลยนะ อืม so look like uh, ดูเหมือนว่าไอ้ที่ตกมาอยู่ในยุคของเราเนี่ยจะมีแค่เราสองคนเท่านั้นนะ เออ แล้วสรุปทั้งสองคนมีแผนที่จะทำอะไรที่นี่ครับ อืม มันต้องมีทางที่จะทำให้ทางที่จะส่งกลับไปได้เนาะเออ Uh, yes, I'm I'm sure that uh, probably is, uh-huh, but I don't think we have to rush home just yet. ก็คือมันต้องมีทางกลับแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบกลับตอนนี้ครับ อืม Think about it as adventure how how often do you get to explore ครับผม ก็ในฐานะของนักผจญภัยนะ จะมีใครและโอกาสอย่างนี้ มากขนาดไหนที่คน ที่เราจะได้ไปไป เอ่อประชนภัยต่างโลก บอกเลยว่าแทบเป็นศูนย์เนาะ เออ probably we uh, to go back eventually but อ่าก็คือ ก็มันมันก็ต้องกลับแน่นอนอยู่แล้วอะแต่ว่าตอนนี้ขอเที่ยวก่อนประมาณนั้น อืม เดี๋ยวก่อนที่ที่ที่หาย ก็คือแบบว่านิโคล่าบอกว่าขอเที่ยวก่อน เอลโดบอกเออฉันคิดว่าทิที่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรทำนองเนี้ยเนาะเออแต่ทิที่หายอืม อยู่ตรงนั้นไงอ๋อ ผู้คนเป็นเป็นเอลไซออนมุงกันอยู่ครับผมดูเธอเต้นครับ อ่าฮะ now that doesn't take long at all don't it ครับผมก็นะน้องไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเต้นนะเนาะเออมันเป็น มันเป็นไอเนี้ย second nature มันเป็น เป็นตัวน้องเองแล้วอ่ะเออ อือฮึเออเออชี blending ครับผมก็คือแบบว่าน้องเข้ากับคนที่นี่เร็วได้เร็วมากครับก็คือเพิ่งมาอยู่ที่นี่แป๊บเดียวเองก็เหมือนกับเป็นคนของเอลไซออนไปเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าฮะสุดยอดจริงๆครับ ครับผมดูสิเธอเต้นได้งดงามมากครับอืม อืม เอ้า ก็คือนั่นแหละพาย robot ตัวนี้กลับมาเนาะแต่คือที่ผม ที่ผมอยากเห็นก็คือน้องเต้น โอ้โห ก็คือผมคิดว่า <laughs> Another Eden ก็คงแบบว่า ขี้เกียจทำมานะเออมันมันยากเกินไปอืมเอ๊ะอ่าฮะ so excited อ่ะ excited เรื่องอะไรเนี่ยเอ้ย as long as you are having fun so who เออครับผมก็นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเราไม่ว่าอะไรน้องอยากน้องอยากจะทิ้งกลุ่มแล้วไปเต้นที่ไหนก็แล้วแต่น้องนะครับผมไม่ว่ากันขอแค่น้องมีความสุขก็พอแล้วเพื่อนคนนี้คือใครเฮ้ย อ่า he had an offer he thought อ่าครับผมเป็นแมวมองนี่เอง เดี๋ยวก่อน ทิทิตาสีม่วงว่ะ เฮ้ย อืม ว่า do you get hit by talent ครับผมอืม ก็นะครับผม เอ่อซูเซตก็มีมีประสบการณ์เหมือนกันนะเนาะเออแสดงนงแสดงหนังอะไรเนี่ยนะอืม อืม Exact not oh not exactly I have nothing to do with any kind of talent uh agency so to speak but I am in search of unique talent ฮะ ก็คือมันอ่ะ ไม่ใช่แมวมองที่แบบว่าอยากจะเอาคนไปโชว์ไปออก Entertainment Channel อะไรประมาณนี้ แต่เขากำลังตามหาคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่เออเอ็นครับ แล้วพอเห็นนิโคก็ โอ้โห ปิ๊ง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 อ่า unique เหรอ อ๋อ ไอ unique นี่คืออะไรชุดเหรอ อืม เพราะว่ามันผมมองไม่ออกจริงๆ ไอ Android นี่แบบบอกว่าทิทิกับนิโคล่าเนี่ยมันมันคือน้องแบบว่ามีเอกลักษณ์มาก เออ เอลโดบอกเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย คุยอะไรกันอยู่วะ ไม่เข้าใจ Hello เอลโดลาโดครับ อืมเราครับผม ซูเซตเองก็บอกว่าเอลโดเองก็ก็เด่นนะ เพราะว่าไม่ไม่มีใครที่เอลไซออนใส่ชุดแบบเดียวกับกันกับเอลโดเนาะเออ ประมาณนั้น Uh, yeah, I guess you got point ครับเอออืม Right, well then I have a proposal for you all. โอ้นี่คือ นี่คือเหมารวมเราทั้งหมดเลยเว้ย ไม่ใช่แค่นิโคล่าเว้ย เออ อ่า อืม อ่า ก็คือเขาจะให้ไอ้นี่เราครับ เออประมาณว่า เออเออพูดยังไงเดี๋ยวก็คือให้เหมือนกับให้งานนั่นแหละ แล้วเขาบอกว่า เออ ไม่จำเป็นต้องเซ็นสัญญาอะไรทั้งนั้นด้วยนะ เออ just hear me out อ่ะฮะ and you can decide what to do after อ่ะฮะ ก็คือฟังก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ไปคิดเอาแล้วกันนะว่ายังไง อืม sure might as well เออเออเออไหนๆพูดมาสิ มี proposal อะไรจะมาพูดฮะ is my เออ ก็นิโคลาเองก็สนใจครับผม เพราะว่าอยากอาจจะรู้เรื่องของโลกนี้มากขึ้นนะอ่าฮะ เอ้า ให้เขาให้ให้เราตามเขาไปที่นั่น โอเค โอเค ก็เราก็จะไปที่นั่นกันนะครับ อืม โปรหลอกอย่างนาน ก็นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เออ เราไว้ก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ